สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
น้องมาที่ค่ายทหาร
ใช
ม้้า
อืม
โอ้ เป็นค่ายทหารที่ อุ๊ย ดูแบบ ดูยิ่งใหญ่เนาะ ดูน่าเกรงขามมากเลยนะ
เออ
เขาฝึกกันน่ะ
ใช่ ฝึกจริงจัง
ฝึกจริงจังมาก แล้วก็เท่มากเลยอะ ทหารน่ะ
เออ
น้องๆ คือได้มาฝึกแบบขี่ม้าจริงๆ แล้วก็กระบวนท่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เนาะทุกอย่าง
ท่าที่ยากอะน่าจะเป็นที่ล้มม้าแหละสำหรับเราเรารู้สึกว่าบางทีมัน
ท่าล้มเออ
control ยาก เราต้องรู้จังหวะของม้า
ใช่ อืม
เราไปต้องแบบรู้ว่าต้องเอนยังไงให้เขาเออ
ทำยังไงเออต้องเอนให้มันรู้หรือเปล่าแล้วก็ตบๆเนาะ
เพราะเราคุยกับม้าไม่รู้เรื่องไงเนาะมันก็ต้องสื่อสารกันทางภาษากายอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ๆ ใช่
แต่ก็มีหลายคนนะที่ทำได้ดีมากน้องเจีย
ใช่
เหยาเชินประธานอย่างเงี้ย
อืมเจ้าเลย
เจ้าเลย เออทุกคนทำได้ดี
อืม
ส่วนน้องๆที่กลัวก็สามารถทำได้ในระดับหนึ่งเลยนะ
อา
ทำได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าบางทีม้ามันอาจจะแบบพยศ อย่างของพี่ฉีอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็ไม่เล่นด้วยม้านะ
เออ
ตั้งแต่ตอนจะขึ้นมาแล้ว มันวิ่งอย่างเดียวเลย
เออ
นั่นแหละก็ทุกคนก็ได้ลองทำเนาะ แต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งคือพี่เหย่ พี่เหย่ก็คือเหมือนกับมีอาการหายใจไม่ค่อยเต็ม
เออ แกน่าจะไม่ชินกับนั่นแหละ พื้นที่นั่นแหละ มันสูงไง
ใช่ ใช่ร่างกายมันปรับไม่ทันปรับตัว่ไม่ทันอะไรเงี้ย
อืม ใช
ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นมาไหมอีก2วันต้องรอดูอาการอะเนาะ
เนาะ ใช่ แต่ก็มีช็อตฮาหลายช็อตอยู่นะ <chuckles> วันนี้
<chuckles>
ไม่ว่าจะโจเจิ้นหนานหรือจือกวางอะไรมาเต็มเลยวันนี้โคตรฮาจังหวะน้องขึ้นโคตรฮาขึ้นปุ๊บแล้วมันม้าน้องมันวิ่งเร็วกว่าเพื่อนอะแล้วเบรกยังไงอะไรเงี้ยเออ
<chuckles> เอามันวิ่ง <chuckles> เฮ้ยแต่น้องทรงตัวบนม้าได้ดีนะ
ใช่ๆ
เออ คือแบบเหมือนกับเพิ่งขี่แบบไม่กี่ครั้งก็ทรงตัวได้แล้วอะไรเงี้ยแต่เราอะเคยเห็นน้องขี่กันตั้งแต่อยู่ในวาไรตี้ที่แล้วเนาะตอนที่เราตลกตลกท่าจือกวางอะ
เออ ใช่ ใช่ อา ใช่
แล้วก็ หลังจากนั้นก็มี อุ๊ย เขาไม่ได้ให้เราดูตอนกินข้าวเนาะ อยาก ที่จริงเขาคาดหวังอยากดูตอนกินข้าว
เออ
เขาอยากรู้ว่าแบบ อาหารการกินอะไรเขาเป็นยังไง
กินอะไร อา
เหมือนที่เราเคยดูแต่ก่อนอะแบบการอาหารการกินเขาค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะตามค่ายทหาร
อืม ใช่
แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็มี plan ว่าจะไปดูพระอาทิตย์ใช่ไหม
น่าจะไปเจอกันที่ยอดเขา ไม่รู้ว่าดูอะไร น่าจะพระอาทิตย์นั่นแหละแต่ขึ้นไปได้ทีละคน
อืม อืม
เขาเลย
ก็คือจะไปเจอกันที่นู่นใช่ไหมขึ้นได้ทีละคน
เออเขาเลยคิด การตอบคำถามแบบทีละคน
เธอชอบคำถามของใคร
เหรอ ชอบคำถามของใครเหรอ น่าจะโจเจิ้นหนานเหมือนกันแหละแต่ก็ชอบของ heluoluo ด้วยเหมือนกัน
เขาก็ชอบ เขาชอบของเจ้าเลยพี่เจ้าเหลยกับของโจเจิ้นหนานเขารู้สึกว่า
อืม
อย่างของพี่เจ้าเลยเนี่ยแกถามว่าถ้าสมมุติว่าหลังจากที่เรายุบวงไปแล้วอะเราจะรู้สึก
โดดเดี่ยว
ถึงความโดดเดี่ยวไหม
อืม
เออมันเป็นคำถามที่เราก็มานั่งคิดในมันจะต้องมีสักวันนั้นมันจะถึงแล้วอะมันใกล้ถึงแล้วแล้วเราก็ต้องมีคิดเล่นๆบ้างแหละว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเราไปออกงานคนเดียวแล้วเราจะรู้สึกยังไงวะอะไรเงี้ยถ้าเขาเจอคำถามเนี้ยเขาก็คงตอบแบบไม่ลังเลเลยอะว่าโดดเดี่ยว
อืม รู้สึก ใช่ รู้สึกเหงาอยู่แล้ว
เหงาอยู่แล้วคือคนมันเคยอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันมา2ปีแล้ววันหนึ่งมันต้องไปทำรับงานเดี่ยวอะ
อืม
แล้วสมมุติว่าเรารับงานเดี่ยวแล้วเราไปเจอคนอื่นๆที่แบบอยู่ในห้องแต่งตัวมันก็มีคนแหละเราไม่ได้นั่งอยู่คนเดียวแต่เราไม่ได้สามารถที่จะไปพูดได้ทุกอย่างที่เรารู้สึกอย่างเช่นเฮ้ยตื่นเต้นจังวะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่กล้าที่จะไปพูดกับคนอื่นๆไง
แต่เราไม่สนิท ใช่ อืม ใช่ๆ
หรืออุ๊ยตอนเนี้ยเรากังวลในจุดเนี้ยของสกริปต์ของอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าที่จะไปพูดอะไรอย่างงี้ไงมันไม่เหมือนกับอยู่กับเพื่อนแล้วมันจะรีแลกซ์กว่า
อืม
เขาเลยรู้สึกว่ามันเป็นคำถามที่มัน
ใช่
real ดีมันรู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆนั่นแหละแล้วเราจะรับมือกับมันยังไง
อืม อืม
ส่วนของโจเจิ้นหนานน่ะเขาชอบมากเลยรู้สึกว่าเฮ้ยน้องคิดได้ไงวะคือถ้าสมมุติว่าอยู่ๆเราตื่นขึ้นมาแล้วสิ่งที่มันผ่านมา2ปีมันคือความฝันคุณรู้สึกยังไง
เออ อา
แล้วถ้าคุณตื่นขึ้นมาแล้วมีใบสมัครอยู่เนี้ยคุณยังจะตัดสินใจไหมว่าจะสมัครถ้าคุณแบบรู้แล้วว่าในฝันคุณคุณจะเจอแบบเนี้ย
เออ เออ ใช่
เออเนี่ยโคตรดีทุกคนนี่คิดคำถามได้แบบลึกซึ้งเหมือนกันนะ
อืม เออ
เออเธอชอบของโจเจิ้นหนานด้วยเนาะ
อืมกับ heluoluo
รั่วๆถามว่าอะไรนะ
ก็คือ 10 ปีจะมาจัดคอนเสิร์ตด้วยกันไหม
อา
อันนั้นก็คือแบบ
เออๆอันนี้ก็อยากจะรู้เนาะเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า
อยากเออใช่ จะมีโอกาสไหมว่ายังไง
เขาว่าทุกคนน่าจะตอบเหมือนกันหมด
ใช่พร้อมอะ
พร้อม
อืม
แม้จะติดอะไรก็คงจะเคลียร์มาจนได้ถ้ามันเป็นคำมั่นสัญญาที่เราให้กันไว้ว่า
ใช่ ใช่ น้องน่าจะมีคุยกันแหละเขาว่า
เราต้องกลับมานะอะไรเงี้ย อืม
งั้นน่าจะไม่มีคำถามอันนี้ เขาว่าน้องอาจจะคุยกันแล้วแหละ
ใช่ต้องมีคุยกันบ้างเล่นๆว่าเฮ้ยเราต้องกลับมาหามันต้องมาสักครั้งนะ
ใช่ เพราะเหมือนตอนแรกหรือตอนนี้น้องเคยพูดกับคอนเสิร์ตเหมือนกันที่ตรงทะเล
อืมเหมือน EP แรกๆใช่ไหมอืมๆใช่ๆ
เออแรก EP 1 อะน้องก็พูดเหมือนกันว่าเหมือนกับ จะมาจัดคอนเสิร์ตพร้อมกันอะไรเงี้ย
อุ๊ยมาที่ไทยได้ไหมเนาะเราอยากไปจริงๆนะถ้าเป็นแบบวงไลฟ์มาเราต้องไปให้ได้ถ้าไม่ติดอะไรก็ต้อง
<chuckles> เออใช่ เนาะ ใช่ ขออย่าชนกัน
อย่าชนกับวงอื่นๆนะ <chuckles> อา
ใช่
เออก็เป็น
ครับ
part แรกเนาะยังไม่ได้จบนะที่นี่ก็จะมี
ใช่ ของ EP 3
part จบอยู่ที่น้องๆเราจะต้องไปติดตามว่าน้องๆจะไปทำอะไรกันที่เขาภูเขาเนาะโอเคนะคะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะฝากกดไลก์กดแชร์กด
พาร์ต จบ อา ใช่ครับผม
Subscribe ช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผม ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกและกดปุ่ม Super Thanks ได้ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะเจอกัน
อา
EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ